ทำไมใบไม้ถึงเปลี่ยนสีในฤดูใบไม้ร่วง ในฤดูใบไม้ร่วง เมื่อวันสั้นลงและอุณหภูมิลดลง การเปลี่ยนแปลงของใบไม้เกิดจากการลดการผลิตคลอโรฟิลล์ซึ่งเป็นสารที่ทำให้ใบไม้มีสีเขียว คลอโรฟิลล์มีบทบาทสำคัญในกระบวนการสังเคราะห์แสง ซึ่งช่วยให้พืชสามารถสร้างพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้ แต่ในฤดูใบไม้ร่วง การผลิตคลอโรฟิลล์ลดลง เพราะต้นไม้เริ่มเตรียมพร้อมสำหรับการหยุดพักในฤดูหนาว เมื่อคลอโรฟิลล์สลายตัว สีอื่น ๆ ที่ซ่อนอยู่ในใบไม้ก็เริ่มปรากฏขึ้น สีเหล่านี้มาจากสารเคมีอื่นในใบไม้ เช่น แคโรทีนอยด์ ซึ่งทำให้ใบไม้มีสีเหลืองและสีส้ม และแอนโทไซยานิน ที่ทำให้ใบมีสีแดงและม่วง การที่ใบไม้เปลี่ยนเป็นสีต่าง ๆ ขึ้นอยู่กับชนิดของต้นไม้และสภาพแวดล้อม เช่น ปริมาณแสง อุณหภูมิ และความชื้น เมื่อคลอโรฟิลล์หมดไป สีที่เกิดจากสารเคมีอื่นก็จะปรากฏชัดเจนขึ้น เป็นสาเหตุที่ทำให้ใบไม้เปลี่ยนสีในฤดูใบไม้ร่วงนั่นเอง